กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมนั้นหายไปหลายวันเลยนะครับผมตั้งแต่เปิดเจ้าตัวกาชาตัวละครตัวใหม่ในซูเปอร์จีเกียโรเกียโรระดับ UR ในส่วนของความสามารถตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูใหม่ทั้งหมดนะครับเนื่องจากรายละเอียด skill ของเขาบาง skill เขาถูกปรับเปลี่ยนแก้ไขมาใหม่นะรวมไปถึงรายละเอียด skill core ของเขาจะถูกปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงการแสดงผลจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรารอติดตามรับชมกันได้เลยนะและที่สำคัญนะตอนนี้อุปกรณ์เฉพาะ3ดาวของเขาก็ได้ทำการอัปเดตมาอีกด้วยแต่เดี๋ยวผมขอทำการคิดสักนิดนึงนะครับว่าความสามารถของเขาเมื่อทำการอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่าแก่ตั๋วดำที่เราจะต้องสูญเสียให้กับมันทั้งหมด70ใบหรือไม่เอาเป็นว่ายังไงในส่วนนะตรงนี้นะตอนนี้หากเพื่อนๆทุกท่านอยากจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมาย ที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนหลังจากที่ผมได้ทำการสุ่มกาชาเจ้าตัวกิโรเกียโรระดับ UR ตัวนี้ไปตั้งแต่ต้นเดือนในวันนี้กระผมเองก็เลยจะมาทำการ Review ตัวละครตัวนี้กันแบบเต็มๆอีกหนึ่งครั้งนะครับเนื่องจากรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดได้ถูกอัปเกรดเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาไม่มากก็น้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายละเอียด skill ultimate passive skill ตัวรวมไปถึง skill core หลักของเขาในส่วนนี้ปรับเปลี่ยนมาให้เราแบบชัดเจนสุดๆอีกทั้งเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ UR ตัวนี้ผมเองก็จัดตั๋วดำไปจำนวน 260 ตัวด้วยนะเนื่องจากการการันตีของเขานะตรงนี้มันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆและนั่นก็คือการการันตี 240 ตั๋วดำเราเองจะได้แพ็คตัวละคร UR มา1แพ็คในส่วนนี้ไปเลือกรับตัวละครได้เลย1ตัวสำหรับตัวแรกก็จะเป็นเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR ตัวนี้1ตัวแบบเน้นๆในระดับ UR คือกดปุ๊บได้รับปั๊บอย่างแน่นอนและก็อีกหนึ่งตัวละครที่ผมเลือกมานะครับนั่นก็คือเจ้าตัวฟุบุกิระดับ UR เป็นชุดแฟนตาซีในส่วนนี้คือคุ้มค่ามากๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากได้ตัวละครตัวไหนมาไว้ในทีมกันมากที่สุดเพราะว่าการแจกตัวละคร UR ใน240 ตัวดำมันมีแค่2ตัวนี้ให้เราได้เลือกนั่นเองส่วนถ้าหากใครอยากจะเปิดไปเป็น300 ตัวดำหรือ320 ตัวดำเนี่ยอันนี้จะคุ้มค่าแบบโคตรๆเพราะว่าเราจะได้รับอุปกรณ์เฉพาะมาด้วยนะครับผมอันนี้คือฟรีไปเลยนะที่ผมบอกว่าฟรีเนี่ยเนื่องจากตั๋วดำนะตรงเนี้ยมันสามารถซื้อได้โดยการใช้เพชรหากใครดองตั๋วดำตัวนี้ไว้เยอะๆยังไงก็ฟรีแน่นอนโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินแม้แต่บาทเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา Review ตัวละครของเขากันเลยดีกว่านะครับสำหรับการเปิดใช้งาน core นะครับอย่างแรกเลยก็จะต้องเป็นตัวสีเหลือง1ตัวนะครับผมตัวสีแดง1ตัวและก็ตัวสีม่วง1ตัวอันนี้เราเองจะปลดล็อกในขั้นที่1แต่ถ้าหากเราเพิ่มสีม่วงอีก1ตัวนะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกเวอร์ชันขั้นที่ 2 ซึ่งความสามารถของ core ของเขาเราเองจะได้ใช้งานแบบเต็มที่ไปเลยนะ โดยความสามารถเริ่มต้นของ core ของเขาเนี่ยเราจะได้รับพลังงาน 3 แต้มต่อ turn และมีการเปิดการใช้งานลดความเสียหายที่ไม่ใช่ critical รวมไปถึงยังมีการหลบหลีกแบบพิเศษให้กับความเสียหายแบบจริง และยังเพิ่มเอฟเฟกต์การลดความเสียหายของพลังชีวิตพิเศษขึ้นอีก 2 เท่านะครับผมในส่วนณตรงนี้ก็จะเป็นหลอดสีฟ้าหลอดสีน้ำเงินนะตรงนี้นั่นเองหากเราโดนโจมตีอะไรมาก็ตามนะครับผมความเสียหายมันก็จะโดนเบาลงกว่าเดิมแบบสุดๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะโดน damage น้อยลงจริง ๆ แบบนั้นหรือไม่ แล้วก็มีในเรื่องของลดความเสียหายที่ติดคีด้วยนะครับผมหรือว่าไม่ติดคีดอกแรกโดนโจมตีมา damage เข้าแค่1หน่วยเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหมีการหลบหลีกแบบพิเศษณตรงนี้ด้วยนะดูดิ damage ไม่เข้าเลยครับผมเข้าแค่1เองนะแล้วก็ดอกนี้ก็เข้าแค่1อีกแล้วครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง over มากนะโดนโจมตีธรรมดา damage เข้าแค่1ดูสิคุณผู้ชมโอ้โห1แบบ1อย่างเดียวลบ1แบบสุดๆโอ้โหอัตราการป้องกันอัตราการหลบหลีกคือโคตรเยอะเลยนะ แต่จะว่าไปผมว่าโหมดนี้ไอตัวเทียนมันไม่มี damage นะขอลองดูหน่อยซินี่ขนาดเอาเจ้าตัวโซนิกมายืน damage เข้า1จริง ๆ ด้วยโอ้โหแล้วเมื่อกี้ over ซะดิบดีนึกว่าตีแล้วหลบหลีกได้ และเดี๋ยวเรามาดูในโหมด dungeon ธรรมดากันบ้างนะครับว่าในส่วนนี้เราจะโดน damage เข้ามากี่หน่วยกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ เริ่มกันที่ดอกแรกครับผมโอ้โหโดนโจมตีมาก็คือเบานะครับผมโอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามโดนพายุหมุนไปตายไปแล้ว 2 ตัวนะติดจากสถานะล็อกแล้วก็โดนโจมตีมาจากซุปเปอร์ดัชชัยอันนี้คือด่านแบบโคตรยากเลยนะครับผมดูดิ damage คือเข้าเบามากนะ เบาแบบเบาเห็นได้ชัดแบบสุดๆแถมตัวละครของฝั่งเราคือโคตรอึดด้วยนะครับผมเดี๋ยวในส่วนนี้ลองใช้ตัวละครที่ไม่มี core ของเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ UR กันบ้างโดนโจมตีมาดอกเดียวก็คือตายแล้วนะ แทบไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับโดนกระแทกไปก็ตายเรียบร้อยดูดิโอ้คือมันบางแบบบางจัดๆพอมี core ของเกียโรเกียโรระดับ UR มาทำให้ทีมของเรานั้นโคตรของโคตรถึกต่อให้ตัวละครภายในทีมของเราไม่ใช่ตัว meta ไม่ใช่ตัวละคร SSR แบบโหดๆมันก็ยืนอยู่ในสนามแบบไหวสุดๆเลยนะอันนี้ผมมองว่า core ของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรของโคตรดีมากๆเลยนะครับต่อมาก็มาดูที่ความสามารถแบบเต็มนะครับนั่นก็คือการเพิ่มหลอดเลือดนั่นแหละที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับก็จะเป็นหลอดเลือดสีฟ้ากับสีน้ำเงินที่มันทับซ้อนกันอย่างละครึ่งในส่วนเนี่ยเราจะได้รับพลังชีวิตตรงนั้นแบบพิเศษมาเลยจำนวน 70% นะครับและแถมยังมีการทำให้เป้าหมายนั้นติดสถานะล็อกไปอีกด้วยความเสียหายที่จะโดนเนี่ยก็คือ 1,000% คิดตามค่าพลังโจมตีของเจ้าตัวเกโรเกโรซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำเป็นการสุ่มเป้าหมายนะครับผมทั้งหมดเนี่ย2รอบแต่จากเท่าที่เราไปดูภายในเกมมันไม่ได้สุ่มเลยนะครับก็คือมันติดให้กับทั้งทีมไปเลยนะจำนวน2รอบแถม damage ในการระเบิดเนี่ยโอ้โหแรงกว่าฟุบุกิระดับ UR อย่างแน่นอนต่อมาเรามาดูกันที่รายละเอียด skill ที่ 1 กันบ้างนะครับนั่นก็คือการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนภายในทีมของเราจำนวน 1 ตัวคิดไปเลย 100% ตามค่าพลังโจมตีที่เจ้าตัวเกโรเกโร UR นั้นมีนั่นเองต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill ultimate นะครับนั่นก็คือฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนภายในทีมของเราทั้งหมดจำนวน 100% คิดตามค่าพลังโจมตีและมีโอกาสอีก 100% ที่จะทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามนั้นติดสถานะล็อกเป้าหมายไปเลยจำนวน 2 turn ซึ่งค่าความเสียหายของการล็อกเป้าหมายของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ UR ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 150%เทียบเท่ากับเจ้าตัวฟุบุกิระดับ UR ไปเลยนะครับแต่เข้าจริงแล้วเมื่อเราเข้ามาในเกมยังไงยังไงมันก็ติดอยู่ดีนะครับสำหรับสถานะล็อกของฝั่งตรงข้ามที่เขาได้โดนไปเข้าเกมปุ๊บติดทันทีอย่างแน่นอน ลองดูหลักฐานยืนยันก็ได้นะครับนี่ขนาดเข้าเกมมาปุ๊บฝั่งตรงข้ามมันติดไปแล้วนะในส่วนนี้มันติดจาก passive skill ของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ UR หรือไม่ก็ติดจากสถานะคอของเขาแต่จากเท่าที่ผมไปลองกดมาตัวนี้ไม่ได้มีสถานะคอเกิดขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอสถานะการล็อกแบบนี้เนี่ยมันติดตัวกับฝั่งศัตรูไปอยู่แล้วนะครับผมเมื่อเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ UR เข้ามาในเกมนั่นเองและนี่ก็จะเป็นหลักฐานการยืนยันนะครับว่าทีมของผมนั้นยังไม่มีคอของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ UR เลยนะและก็นี่อีกหนึ่งอันครับผมเมื่อเจ้าตัวโกลิบาสอยู่ในทีมฝั่งตรงข้ามไม่ได้ติดสถานะล็อกอะไรเลย สรุปได้เลยว่าสถานะล็อกเป้าหมายนะตัวนี้ต่อให้เราใช้ ulti หรือไม่ใช้ ulti มันก็ติดอยู่แล้วแบบ 100%นะครับผมในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนดีนะครับผมต่อให้เราโจมตีหรือไม่โจมตีอาจติดไปเลยแล้ว damage มันโดนเรื่อยๆด้วยนะครับในส่วนนี้เป็นอะไรที่โคตรของโคตรดีถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้จะไม่มี skill อะไรก็ตามที่ทำ damage ได้ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ ultimate แต่ยังโชคดีตรงที่ว่าเขายังมีสถานะการล็อกเป้าหมายติดตัวแถมมาให้นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้เพิ่มเติมมาเป็นรอบที่ 4 หรือ turn ที่ 4 ฝั่งตรงข้ามก็ยังติดสถานะล็อกไปเหมือนเดิมนะจากตอนแรกผมคิดว่าตัวนี้ไม่มี damage ตอนนี้คิดใหม่เลยครับตัวนี้เป็นตัวละคร damage ที่สามารถสร้างได้เรื่อยๆนั่นเองต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัวนะครับซึ่งเจ้าตัวกิโรระดับ UR เขาจะทำการลด damage ที่ไม่ติดคีไปเลยจำนวน 60% และมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับภายในทีมของฝั่งตรงข้ามติดสถานะล็อกเป้าหมายไปเลยจำนวน1รอบและนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลนะครับเมื่อเราเอาตัวละครตัวนี้เข้าเกมไปปุ๊บฝั่งตรงข้ามติดสถานะล็อกเป้าหมายทันทีและความเสียหายโดนไปเลยนะครับจำนวน 150%แล้วก็ถ้าเราอัปเกรด Passive Skill UR ไปเป็นเลเวลที่2ความสามารถมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับเนื่องจากเจ้าตัวละครตัวนี้สามารถบล็อกลูกไฟหรือว่าทำการหักลูกไฟของฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับผมภายใน 5 turn แรกซึ่งแต่ละ turn ที่เขาจะสามารถหักได้เนี่ยก็จะหักไปเลยจำนวน 4 แต้มนะครับหรือว่า 4 ลูกไฟและหลังจากที่เขาหักไปแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้สถานะตื่นตระหนกหรือว่าตื่นตระหนกแบบพิเศษได้เลยนะครับไอเรื่องของสถานะตื่นตระหนกก็คือสถานะของการเพิ่มลูกไฟในส่วนนี้จะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับอีกทั้งศัตรูที่โดนหักลูกไฟเนี่ยเขาก็ยังโดนลดความเสียหายไปด้วยนะครับจำนวน 25% เป็นระยะเวลา 1 turn หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือโบนัสความเสียหายทั้งหมดของฝั่งศัตรูจะถูกลดลงทันทีจำนวน 25% นั่นเองโดยรวมในส่วนนี้การทำ passive skill core ของเขาไปเป็นเลเวล 2 เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการอัพเลเวลลูกแก้วเมื่อกี้ไม่ได้มีผลดีหรือผลเสียเกี่ยวกับ skill core แบบเต็มๆของเขาทั้งหมดหากเราอยากให้ skill ของเขามันดูโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมเราเองต้องมาอัพ skill core ในหน้าต่างตรงนี้นะครับให้ไปเป็นเลเวลที่4เลเวลที่4และก็เลเวลที่ 17 ในเรื่องของการอัปเกรดในส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าการแปลของเขามันเป็นกรอบที่เล็ก มากๆ เอาเป็นว่าโดยรวมตัวละครตัวนี้น่าเปิดกาชามาไว้ในทีมแบบอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากมันเป็นคอหลักของทีมด้วย รวมไปถึงในเรื่องของความสามารถต่างๆ มันก็ดีมากเช่นเดียวกัน และก็อีกอย่างนึงคืออุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวนะตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องทำเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าหากเราทำมันก็จะโหดกว่าเดิมยิ่งขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางนะ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเจ้าตัวเกียโรระดับ UR ตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย และที่สำคัญก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่ช่วยกด
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน